เห็นเขาพากันส่งภาพนิ่งกัน
โอเค
เอาเว้าดัง
จบข่าวครับไปครับกลับ <laughs> ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือในส่วนของทางอำเภอว่านใหญ่ นะ เราน่าจะได้ ผู้ที่เข้ามามี ผมใช้ว่าจากอีกฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน นะครับสำหรับครั้งนี้นะครับ ครั้งนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้ทาง เมื่อคืนนรขก็จับได้ใช่ไหมทางสุรศักดิ์มนตรีครับ ท่านให้ข้อห่วงใยในเรื่องของสถานการณ์ยาเสพติด
หน้าที่เห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเราจับได้หลายคดีนะครับ ครั้งนี้จับ คนไม่ได้ ทุกครั้งเราจะมีการขยายผลนะครับ ซึ่งทางตำรวจก็จะมีหน้าที่ในการสืบ
6ครับนะครับกิโลครับเมื่อไหร่มันจะหมดไปก็ไม่รู้ฮะให้เราปลูกกัญชาเนี่ย